พูดถึง การกลับมาตีเสมอสองสองหน่อยครับ
ครับก็โอเคเราจะเห็นว่าเราจับตัวผู้เล่นมาค่อนข้างค่อนข้างแบบ เราไม่ได้ประมาทคู่ต่อสู้นะเพียงแต่ว่ามัน เกิดการล้าแล้วเรามีนักเตะบาดเจ็บเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโมต้าก็เจ็บเข่าอะไรเงี้ยแล้วก็ วันเดอร์เองก็ อาหารเป็นพิษท้องเสียเมื่อวานที่สองเลยแล้วก็ปีนเองก็เจ็บชายโครงซี่โครงแล้วก็มามูนก็เจ็บชายโครงไม่มีชื่อวันนี้แล้วก็ ทอมก็แตกคือผู้เล่นหลายๆคนทำให้เรา เห็นว่ามันมีทั้งความล้ามีทั้งความ อาการบาดเจ็บเข้ามาดังนั้นมันก็เลยต้องพยายามที่จะหมุนเวียนตัวผู้เล่นให้ให้คนที่มีความสดลงไปเล่นในเกม แบบนี้ซึ่งจริงๆเราก็ ไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวมากกับเรื่องแทคนิคมากครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็คาดการณ์ว่าเขาจะเล่นแบบนี้แบบนี้แล้วเราพยายามที่จะเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นไดมอนด์แบบนี้ แต่พอ พอเห็นเชฟเกมเราก็มาเปลี่ยนวันนี้ไอ้เกมเขามาเปลี่ยนวันนี้ใหม่เป็นสี่ หลังสี่ซึ่งใช้เซนเตอร์สี่คนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันแล้วเราก็เองก็เสียไปลูกประตูเร็วจากจากสมาธิที่ที่เราพยายาม รู้อยู่แล้วว่าจุดจุดแข็งของของบีจีคือเรื่อง ลูก set play ที่เปิดให้ให้ตัวสูงใหญ่หลายๆคนอะไรเงี้ยก็ก็เสียไปสองประตูเร็วทำให้ทุกคน เหมือนเหมือนหลับอยู่นะมันก็ตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็ การไปเยือนบีจีแล้วแล้วเก็บแต้มได้ จากทีมใหญ่เหมือนกันเนี่ยพอเราเสียประตูสองประตูก่อนเนี่ยมันมันค่อนข้างเสียเปรียบแต่ต้องชม หัวจิตหัวใจเด็กๆที่ พยายามเรียกความมั่นใจแล้วก็พยายามเล่นตามแทคนิคที่เราปรับเปลี่ยนไปในครึ่งหลังอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถทำได้ดีแล้วก็สามารถตีเสมอได้ซึ่งจริงก็ เสียดายเหมือนกันนะมีโอกาสชนะเหมือนกันอย่างเงี้ยในช่วงท้ายเกมที่ที่มีหลายๆจังหวะที่น่าจะได้ประตูแต่ก็มีโอกาสเสียประตูเหมือนกันที่เราเปิดขึ้นไปก็ต้องชมเชยครับทั้งบีจีที่ ที่ที่ เล่นได้ได้เหมือนดีคนละครึ่งนะเล่นได้ดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็ ชมนักเตะของเราด้วยที่ที่ มีความ เชื่อมั่นกลับมาสร้างความเชื่อมั่นกลับมาในในครึ่งหลังแล้วก็พยายามที่จะเอาเอาชนะให้ได้ซึ่งก็เป็น character ที่ที่ต้องการผู้ชนะจริงๆต้องชมนักเตะของเราซึ่ง ทุกคนมีอาการล้าจริงๆอย่างเงี้ยก็แต่ไม่ได้เป็นข้ออ้างก็พยายามที่บริหารจัดการให้ดีกับตัวผู้เล่นที่มีครับ